สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแบในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 13 เดือนธันวาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2567 นะคะ พี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดภาพพาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางอ่าจากแม่วันริมโขงนะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้แม่ว่าเราก็มีทั้งเพื่อนบ้านมือแรกนี้มาฝากนะคะแล้วก็รัฐบาลไทยวันที่ 16 มาฝากค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้ของแม่วันริมโขงค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อม ๆ กันค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
จ้าแม่วัน ใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะแม่วัน
เออตะกี้ว่าวันที่สิบห้า
ค่ะ
จังสิจังสิเฮ็ดโค้งสุดท้าย
ค่ะ
บัดนี้ย่าผัดมาเมื่อคืนนี่มาเพิ่นเลยลักษณะว่าเพิ่นกัดเว้าให้หายใช่ไหมว่าไม่เอาบ่ได้น่ะนะ
อืม ค่ะ
เออ เอาบ่ได้เป็นว่าทำไมถึงงูย่าให้ง่าย ๆ ก็เอาไม่ได้จะเอาแค่ไหนอีกห้าตัวเดียวมึงยังเอาไม่ได้ มึงจะทำยังไง แกก็เลยว่าจังซี่นะ
ค่ะ
แม่ก็เลยว่าเอาบ่ได้เด้บ่เคยได้ยิน แม่ก็เลยว่าจักสิเปเป็นเพียงหาก็จักสิหาเพียงมันห้าตัวเดียวนั้นเป็นอะไรเพิ่นก็เลยว่า
เออ ค่ะ
บ่จักแม่ก็ยังตอบเพิ่นว่าบ่จักแล้วเพราะมันเอาบ่ได้เนาะ
ค่ะ
อืมหลายคนก็ได้เปผู้ลางคนก็เปหาศูนย์ผู้ลางคนก็เปหาหนึ่ง
แม่น แม่นแล้วหาตัวเดียวมันก็ไปได้หลายที่เนาะแม่วันเนาะ
อืม เออเปได้หาอันบางคนก็เปหาศูนย์บางคนก็เปหาหนึ่งบางคนก็เปหาเก้าหาเจ็ดเนาะ
แม่นค่ะ
ห้าตัวเดียวมึงจะแปลไปที่ไหนมึงจะเอาไปใส่ที่ไหนมันห้าตัวเดียวแล้วก็ยังย่ำอยู่นะ
เออ ค่ะ
เออเด้ถ้าลองเบิ้งมันให้ FC เพิ่นเบิ้งว่าเพิ่นนิ่นให้ละมันนี่แม่ว่าได้ใดแม่ก็เอาบ่ได้บ่ได้เพิ่นเอาเขียนใส่กระดาษน่ะทิ่มให้แม่น่ะห้าห้า
อืมเอาเอาให้คักๆจังซี่ใครแน่เนาะเฮาก็แปลไปหลายแล้วเนาะเฮาบ่รู้จัก
เออฮะเออเฮาก็แปลไปหลายตัวมันบ่จักเพิ่นน่ะเพิ่นก็ว่าเฮางูเฮาหยังแล้วแล้วเขียนใส่กระดาษให้นั่นห้าห้าตัวเดียวเด้เบิ่งแล้วรวย
เออค่ะ เอาจังซี่ล่ะมันค่อยคัก
เอาจังคักออกบ่ออกกะยาเนาะ
แม่นค่ะ
ออกบ่ออกกะเสียงเบิ่งพอแล้วเขียนใส่กระดาษทิ่มใส่ให้แม่เลยว่าทำไมมึงถึงงูเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยทิ่มกระดาษใส่ให้แม่นะ
ค่ะ อืม
ถ้ามึงเอาไม่ได้เนี่ยมึงก็ไม่ต้องซื้อ
ค่ะ
แล้วก็บอกคำนี้แล้วแม่ก็เลยจับเอากระดาษที่เราเขียนให้มาไขเบิ่งน่ะเป็นหาหาตัวเดียวนั่นแหละ
โอ้ ค่ะ
เออก็ลองเบิ่งเนาะแม่ก็สิเล่นเบิ่งกะคักนี่แหละมันสิลองเบิ่งตีตัวเดียวนึงเนาะ
แม่นแล้วเนาะบ่ได้กลับเนาะแม่วันค่ะ
เออ หรือว่า FC อยากซื้อเบิ่งลาวมื้อนี้ก็ซื้อเด้ออยากเทื่อมันเพิ่นให้เป็นลาวก็อาจจะเป็นได้เนาะ
แม่นๆเอาแม่นนี่ล่ะเนาะแม่วันเนาะค่ะเนาะ
เออ ถ้าผู้อันนี้น่ะซื้อนำเบิ่งลาวแน่ผู้ใดเพิ่นอยากซื้อลาวก็ได้
ค่ะ
เออบัดนี้บัดแล้วสิเมื่อน่ะเนาะก็ยังว่า
อืม
ถ้ามึงเอาไม่ได้ มึงก็ไม่ต้องเอา แล้วย่าจะไม่มามาให้อีก แล้วเราบอกแม่จังสี่บัดแล้วสิเมื่อนั้น
ค่ะ
ถ้าเอานี่ไม่ได้นะย่าจะไม่มาหาอีกแล้ววะ
ค่ะ
เอาก็สิเอาได้อยุ่เนี่ยหันเขียนใส่กระดาษพิมพ์ให้ครับป้านนี่ออกบ่ออกก็เสี่ยงเนี่ยแม่วะ
นั่นแหล้วเนาะแม่วันสวยสัวเฮาสิมาแปลไปมันก็หลายโตแล้วเฮาแปลก็บ่จักเนาะบ่จัก
เออ เออเฮาก็แปลไปหลายตัวเพราะว่าแม่บ่เคยได้ยินแม่ก็ได้จับเอายากเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ซุ่มน้องซุ่มลุงเล่ามาเมื่อเช้านี้กูแปลหาหาแล้วว่ากูสิแปลต้องหาแล้ว
อ่า
เออบัดน้องคนนึงบอกว่ามีแต่หาหากับหาศูนย์น่ะเด้อเอื่อยเพราะว่า
นั่น อืมเพิ่นก็ยังอันนั่นอยู่เนาะ
บอก เออเพิ่นก็ยังแปลเป็นหาหากับหาศูนย์อยู่ซุ่มนึงก็แปลเป็นหาหนึ่ง
หั้นแล้วหาตัวเดียวมันก็ว่าตัวเดียวนะเนาะเฮาก็บ่จักแล้ว
เออบัดนี้เพิ่นให้จังซี่แล้วเนาะเขียนให้คักบัดนี้ก็หาหาตัวเดียวหั่นแหล้วเนาะ
ค่ะ
แม่ก็สิซื้อหาหาเพิ่นนี่แหละ
อืม ค่ะแม่วัน
เออ ถ้าลงเบิ่งเนี่ยกัน FC ผู้ใดเพิ่นมาอยากซื้ออยากไปต่างประเทศก็ลองเบิ่ง
ค่ะแม่วัน
เออ ต่างประเทศนั้นคันเว้าถึงนั้นคันว่าอยากซื้อนั้นก็ซื้อเบิ่งหาหาเพิ่นกับ70นั่นเท่านั้นแล้ว
เอาเจ็ดศูนย์มาจะใส่แม่วันค่ะ
มันของต่างประเทศนะ
โอ้
เพราะว่าขึ้นก่อนนี้ขึ้นก่อนนี้แม่ฝันว่าเพิ่นให้ไปไล่มองแม่เราพายเรือไปไล่มองรถมีแต่ปลาใหญ่เขาเรือแม่ดอกความเมืองลาว
อืม โอ้
ดิย่านว่าเพิ่นเอาไปออกเลขลาว
ค่ะ
บบัดเอาป้าแล้วผัดบ่มาบ้านเจ้าของกับความเมื่อภาคพุ่นน่ะนะ
โอ้
เออคันว่าเขาอยากซื้อเบิ่ง FC อยากซื้อก็ซื้อเบิ่ง70นั่นแหละก็มาหาเล่านี่แหละ
โอ้ฮ่าฮ่า
เออ แต่ปกติ
ฮ่าฮ่านี่ก็ไปทั้งมื้อแลงนี้ได้
ฮะ
แล้วก็รัฐบาลไทยได้เนาะแม่วันเนาะ
เออ หามันไปได้หามันไปพุ่นก็อาจจะเป็นได้เนาะคันผู้อยากซื้อวะแต่ว่าเฮาก็ว่าเอาไทยนั่นล่ะ
ค่ะ
อันตัวหาหาเนี่ยพี่พี่เจ็ดศูนย์นี่โยกกันตามพันเนี่ยไปเมืองลาวมันก็จะออกเลขลาวนั่นแหล้ว
อืม ค่ะค่ะแม่วัน
เออเพราะว่าแม่ไล่มองไปเลยป่านี้ตัวใหญ่เอาใส่เหือเต็มเหือป้ายความมพุด
ค่ะ
แต่ขึ้นก่อนนี่ปุ่นล่ะเพราะว่ามันพันน่ะมีเลขหยังเนาะ
เออ อันได้
แม่ก็เออแม่ก็คิดว่าสิซื้อ
ไปไหลมองได้ปลาเต็มเรือติ
เออ แม่ก็เลยซื้อคิดว่าสิซื้อเลขลาวน่ะแม่ว่าสิซื้อเจ็ดศูนย์
ค่ะ
เออเพราะว่ามันความลาวจังซี่นะ
อืมอืมค่ะแม่วัน
พี่ขึ้นพี่มาขึ้นนี่เพิ่นมาย้ำอีกมึงเอาไม่ได้ มึงก็ไม่ต้องเอาระยะให้ง่าย ๆทำไมถึงเอาไม่ได้เราอะ
ค่ะ
มาเราเขียนให้ฮ่าฮ่า
อืมอืมอืมค่ะแม่วัน
เออ นิ่นคู่เดียวนี่แหละเฮาก็ได้
จ้า
จ้าจ้า
แสดงว่าเพิ่นเพิ่นก็เบิ่งเฮาอยู่ดีเด้อแม่วันเนาะเพิ่นจะค่อยรู้
เพิ่นสิเบิ่งอยู่เพราะว่าพวกแม่ลงคลิปหมู่บ้านก็มาโซหลีกันมาซุ่มหมู่พวกซุ่มน้องซุ่มนุ่งเขาก็มาเวแม่เนาะว่านนี่
ค่ะ
มาเนี่ยก็แป้สู้กันทั้งมือก็ตือหัวคอนกันแซวแซวอยู่ในเฮือนนี่นะ
อืมเพิ่นก็สิจอบฟังอยู่แล้วว่าเนาะ
เออเพิ่นก็สิฟังนะว่าบัดมื้อคืนนี่เพิ่นมาหกทุ่มเพิ่นมาคืนนี่
ค่ะ
มาหอดแล้วแต่ว่าเอาให้ง่ายๆก็เอาไม่ได้ย่าก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงแหละเพิ่นว่าห้าตัวเดียวมันยังเอาไม่ได้เด้อเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
แม่ก็ว่าบ่เคยได้ยินมันก็เอาบ่ได้แล้วย่าเอ้ยว่าเฮ็ดให้เบิ่งแหน่แต่ว่าเราเขียนใส่กระดาษห้ามพิมพ์ไม่โลดนะเออทีมให้แม่มาไขเบิ่งก็เป็นฮ่าฮ่า
ค่ะ
เออเอาลงเบิ่งคลิปนี่นะฮ่าฮ่านี่ล่ะ
ได้ได้ ได้ได้ได้ค่ะแม่วันโอ้ยค่ะค่ะขนาด
จ้าจ้า
จ้าจ้าเอาแม่วันขอบคุณค่ะจ้า
นี่เอา จ้าจ้าจ้า
จ้าจ้าจ้าอ่าอ่าขอบคุณหลายแม่วันโชคดีนะคะ
จ้าจ้า
ค่ะ สวัสดีนะคะ
คนละวันที่สิบหาจังว่ากันใหม่อีก
โอโอเคค่ะ ได้ได้ค่ะแม่วันค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะแนวทางจากแม่วันริมโขงค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีทั้งอ่ารัฐบาลไทยนะคะแล้วก็เพื่อนบ้านมือแรงนะคะ พี่น้องคะรัฐบาลไทยหาหานะคะ เพื่อนบ้านมือแรงนี่หาหากับ70นะคะ พี่น้องคะเอาแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากแม่วันริมโขงนะคะ พี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพ่อพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำด้วยแห้งๆปังๆนะคะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะ และก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากแม่วันริมโขงค่ะ และก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทาง เด็ดๆ แบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางจากแม่วันริมโขงนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลกับมีเพียงซ้ำนี้ค่ะ เอาไว้พอกันไหมก็ไปในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ